นะครับสิบหกเมษายนนี่ ผมคิดว่า ซื้ออะไรก็ได้เนี่ยขอให้มีหนึ่ง
หรือให้มีหนึ่ง
ใช่
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งนะครับ
หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่หนึ่งนะครับสำหรับเลขวิ่งช่วงนี้เข้าป่าเข้าดงนะครับไม่
รูดหนึ่งนะครับวันที่สิบหก
วิ่งหนึ่งรูดหนึ่งนะครับเด้อ
ต้องไป นี่มากแล้วช่วงนี้นะครับ
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เมษานะครับ
จนกว่าจะกลับมาแต่ว่าตัวเดียวไปก่อนเม็ดเดียวก็หกหนึ่งหนึ่งหก
ครับ หกหนึ่งหนึ่งหก
อ่าครับ
เม็ดเดียวครับ
นะครับส่วนสามตัวเนี่ยนะที่จะปล่อยก็น่าจะมีสองหกหนึ่งสี่หกหนึ่งประมาณเนี้ย นะครับเนาะ
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับหลังจากรัฐบาลไทยได้ออกไปแล้วนะครับอาจารย์นอตตี้ก็จะปล่อยต่อในงวดต่อไปก็คืองวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเรามาฟังแนวทางจากอาจารย์นอตตี้กันต่อนะครับว่าวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อย
ลูกสาวแม่ ดีเจพิสมัย
ไปไหนงานบวชราบรื่นดี
หกสิบเจ็ด
อันราบรื่น
อาจารย์นอตตี้จะปล่อยเลขอะไรนะครับเรามาดูนะครับ
ที่โอเล่ว่าฟังอยู่มั้งว่าผมไปใส่
เอาหยังมาน้ำกัน
โอ้โอ้โอ้
นี่ครับ
ล่ะ
เขาบอกอย่างแห้งมาเลยด้วยกล่องหลาย
บ่เป็นหยังค่ะแม่บ่ได้อันนี้ดอกแม่
วันนี้ครับ
วันนั้นก็มาด้วยกัน
คิดฮอดลูก
ยังไม่จบนะ บอกว่า
เรามาฟังแนวทางจากอาจารย์นอตตี้ครับ
ทำเรื่อยๆจนกว่าผมจะยอม
ตั้งมันเถอะลูก
อืม เอา
วันนั้นแหละ ให้ไปคิดจ้างรถไปคิดมาด้วยกันจากร้อยเอ็ดมา
เอา อะไรแม่เขาเฮ็ดเส้นโอ้เฮ็ดบาปผมครับ ผมม่วนผมสิได้กินผมก็ว่าได้ไม่กินแล้วหมู
ว่าหยังแม่มากีดแทนอยู่
โอ้ แต่ว่ามือนั่น
ได้ได้อยู่หา
ห้าพัน
หาหมื่นพอดี้ได้ถวายของบุญนั่นล่ะ
โอ ครับ
ค่ะ
หรือว่าปูจะให้เขาคืออย่างเงี้ย เหตุการณ์เนี้ยมันเหมือนปีก่อน
แม่ได้อยู่ ค่ะ
ปีก่อนวันที่หนึ่งเมษายนปีหกเนี่ยผมให้เก้าศูนย์หกผมยังโพสต์เฟซเลยเลขออกเก้าศูนย์เจ็ดผมอุ้ยแต่มีทำไมเลขเราแต้มเดียวทีนี้สิบหกเม
ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับได้
ษายนผมได้ให้เก้าศูนย์หกอีกเลย
ค่ะ
แปดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
สิบหกเมษายนออกเก้าศูนย์หกผมถูกสามล้านผมมีคลิปเลยตอนนั้นนะครับเออวันนี้ดูห้าหนึ่งแปดมันออกสี่หนึ่งแปดอ๋อสี่แปดหนึ่งเนาะงวดหน้า
ค่ะ
ขอบคุณนะครับทุกคน
ลองตามห้าหนึ่งแปดไว้เอา
ใครที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ
แต่ว่าเลข
ยืนหนึ่งแล้วกัน
งวดหน้านะครับ
ก็ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าโปรดใช้สติวิจารณญาณช่วงนี้เลขเรามันก็ไม่ค่อยมานะครับใครที่จะตามก็เบาๆเอานะครับช่วงนี้อาจารย์ก็ เอ่อเหมือนไปแล้วเข้าป่าเข้าดงหมดโปรจากกองฉลากแล้วนะครับเออก็ เอ่องวดนี้ก็เหตุการณ์คล้ายปีก่อนนะใครรู้จักผมตั้งแต่ปีก่อนปีก่อนหนึ่งเมษายนเนี่ยผมให้เก้าศูนย์หกน้องดอกเก้าศูนย์เจ็ด แล้วสิบหกเมษายนปีก่อนผมให้เก้าศูนย์หกออกสามตัวเลยนะครับไปดูคลิปนะ นะครับเนาะส่วนเหตุการณ์วันนี้ก็เหมือนเดิมให้ห้าหนึ่งแปดครับมันออกสี่หนึ่งแปดเนาะสี่แปดหนึ่งแต้มเดียวครับพี่น้องนอนบหลับดอกถามว่าได้ตัดซื้อไหมไม่ได้ตัด <laughs> เออไม่ได้ตัดแล้วก็ลอตเตอรี่มันก็ไม่ได้มัน เออ ลอตเตอรี่มันมีแต่ตัวตรงทีเนี้ยงวดนี้นะครับ สิบหกเมษาเนี่ย นะก็หวังว่าจะเหมือนปีก่อนปีก่อนพวกเราได้ฉลองแบบเต็มที่กับวันไหลนะครับสิบหกเมษานี่ ผมคิดว่า ซื้ออะไรก็ได้หนึ่งขอให้มีหนึ่ง
หรือให้มีหนึ่ง
หนึ่งนะครับ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งนะครับ
หนึ่ง
รูดหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่ใช่หนึ่งนะครับสำหรับเลขวิ่งช่วงนี้เข้าป่าเข้าดงนะครับไม่
รูดหนึ่งนะครับวันที่สิบหก
วิ่งหนึ่งรูดหนึ่งนะครับเด้อ
ต้องไป นี่มากแล้วช่วงนี้นะครับ
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เมษา
จนกว่าจะกลับมาแต่ว่าถามว่าหนึ่งเนี่ยงวดก่อนเนี่ยผมดูมันอยู่มันไหลไหลไหลเรื่อยๆอยู่นะครับเนาะหนึ่งนะครับมีหนึ่ง
ครับ
ถ้าตัวรองมันก็จะเป็นหกเอ้าก็เอาปล่อยตัวเดียวไปก่อนเม็ดเดียวก็หกหนึ่งหนึ่งหก
ครับ
หกหนึ่งหนึ่งหก
หกหนึ่งหนึ่งหกเม็ดเดียวนะ
ครับ
เม็ดเดียวครับ
นะครับส่วนสามตัวเนี่ยนะที่จะปล่อยก็น่าจะมีสอง หกหนึ่งสี่หกหนึ่งประมาณเนี้ย นะครับเนาะ
สองหกหนึ่งสี่หกหนึ่งนะ
มาประมาณเนี้ยแล้วก็อย่าลืมไอ้บักห้าหนึ่งแปดเผื่อมันไปออกงวดหน้าด้วยนะครับเนาะเออ
ย้อนหลังครับ
ก็ประมาณนี้ก่อนในเบื้องต้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เอ่อไม่คิดอะไรมากหรอกเฮ็ดตัวใดได้ก็ลงไปโหลดนะครับมันที่ถือมันก็ถือมันบ่ถือก็เป็นอย่างนี้แหละครับเนี่ยไม่เห็นไก่เลยเนี่ย นะครับ เนาะก็จะ ส่วนชุดเจาะ มีหนึ่งหกอ่า หนึ่งหก หนึ่งสอง สองหกอ่าแล้วก็ หนึ่งสี่ เนี่ย นะครับชุดเจาะก็จะมีประมาณว่า รุ่นหนึ่งนะครับเอออย่าไปเล่นเยอะนะครับเนาะมีหนึ่งอะไรบ้างมีหนึ่งหกหนึ่งสองสองหกแล้วก็หนึ่งสี่ประมาณเนี้ย
ครับ
นะครับ
เบื้องต้น
หนึ่งหกหนึ่งสองสองหกแล้วก็หนึ่งสี่ประมาณนี้สามตัวมีสี่หกหนึ่งสองหกหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะสลับตำแหน่งไหมเดี๋ยวผมจะอาจจะเขียนให้อีกทีถ้าสลับก็คงเป็น หนึ่งสี่หกหนึ่งสองหกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะเออน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับเนาะเอาก็ฝากไว้เป็น แนวทางนะครับสำหรับลอตเตอรี่นะครับเลิกได้ก็ขอให้เลิกเบาได้ก็ขอให้เบาถ้าเบาก็ได้ก็ขอให้ถึงสิบสองล้านครับผมเชื่อว่าบางคนไม่เคยเข็ดหรอกนะ
ครับ
จริงเหมือนเรานี่แหละยิ่งเสียนี่ยิ่งอยากแก้มือสร้างบ่ออกอีกมืออื่นเนาะคิดไปขนาดนี้พี่น้องคือว่าล่ะไม่มีอะไรยั่งยืนหรอกนะครับถ้า ซื้อหวยแล้วรวยเลยก็มีแต่คนถูกรางวัลที่หนึ่งเท่านั้นฉะนั้นก็ลอตเตอรี่นะครับคือสิ่งที่อาจจะทำให้เราคนนี้ได้แต่ก็อย่าไปเล่นเยอะนะครับอย่าไปเล่นเยอะขนาดตัวอาจารย์เองเนี่ยยังไม่รู้เลยว่ามันออกตัวไหนแล้วทุกคนจะรู้หรอกว่ามันออกนะครับเราไม่มีใครรู้หรอกในในโลกเนี้ยแม้กระทั่งใครที่ถอดจิตได้ผมก็ไม่เคยเชื่อนะครับสิ่งที่แน่นอนที่สุดสิ่งเดียวเลยก็คือความตายแค่นั้นแหละครับ
ครับ
นอกนั้นไม่มีอะไรแน่นอนเลยในชีวิตครับวันนี้เราอาจจะสบายดีพรุ่งนี้เรายังไม่รู้อนาคตเลยฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ใช้สติวิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะผมถ้าใครได้มาดูคลิปเต็มผมเขาจะรู้เลยว่าผมไม่เคยบอกมั่นใจหรือคุณห้าวเลยช่องปลอมมันชอบเอาไปลงแล้วผมเชื่อว่าช่องปลอมจะแกล้งผมโดยการเอาคลิปกรีดเราไปนะ
อืมเอาไปลงอีกแล้ว
บอกไว้ก่อนเนาะของจริงเนี่ยนั่งเซเวอยู่ครับเสียใจครับบ่กรีดบ่เต้นบ่กล้าเว้าหอนน้ำกันนะครับเออคือเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ตอแหลนะครับเข้าก็คือเข้าไม่เข้าก็คือไม่เข้าแล้วเวลาเราบอกเลขเราไม่ได้ ช่วงก่อนเราอาจจะห้าวกว่านี้แต่ช่วงนี้เราก็บอกอยู่ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยแต่ผมพูดอย่างเงี้ยตั้งแต่งวดแรกแล้ว แค่บางคนไม่เปิดใจฟังคลิปเต็มเรา ไม่เคยเปิดใจไม่เคย ไปดูแต่ใน TikTok มันปลอมครับ TikTok ผมไม่ได้เล่นนะครับเนาะช่วงนี้ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับเนาะมีอะไรก็แอปแดงหรือว่าเพจนะเพจก็เพจปลอมเยอะนะเพจจริงก็ผู้ติดตาม แปดแสนแปดหมื่น นู่นนะครับนอกนั้นนิดหน่อยนะของปลอมครับผมของจริงมัน แปดแสนแปดหมื่น นะครับในเพจก็จะมีการไปทำบุญนะส่วนมากเลยอ่าหลายอย่างนะครับเนาะ ส่วนสงกรานต์ก็เรียนเชิญนะครับส่งน้ำปู่นะครับเนาะอ่ะ กะเฮาหาค่าน้ำมันมาบ้านบ่ได้เฮาก็โทรขอเงินแม่ครับบัดนี้ แล้วแต่เราต้องหาค่าน้ำมันกลับกรุงเทพกันอ่ะ เอาบ่แม่นว่าสิไปขอเงินแม่อีกเดี๋ยววันที่สิบหกอ่ะ
ฮะลุ้นกันงวดหน้า
เฮาต้องหาให้ได้มันเหตุการณ์คล้ายปีก่อน ปีก่อนนะใครติดตามไปดูคลิปย้อนหลังอ่ะปีก่อนเนี่ยสิบหกเมษายนเราค่อยได้กรีดครับเหตุการณ์เดียวกันเลยวันนี้ก็ เหมือนไม่ชนะนะห้าหนึ่งแปดออกสี่หนึ่งแปดก็ อย่าไปพูดถึงแล้วกันพูดไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกอืมแล้วแต่บุญแต่ดวงว่าลูกศิษย์ผมถูกที่เขากรีดกันน่ะ
ครับ ใช่
เรื่องของเขาครับอาจารย์ไม่ได้กรีดอาจารย์ไม่ได้ถือไหมนะครับเนาะส่วนลอตเตอรี่ผมบอกไว้เลยผมมี ห้าหนึ่งแปดก็ไม่ไม่เยอะเท่าหนึ่งเจ็ดห้านะผมชอบหนึ่งเจ็ดห้ามากกว่าเสียดายเนาะ
ครับ
ฝันแล้วฝันอีกอยู่ว่าเลขออกห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าแปด หาเอ้ยว่าวงในเขาปลาวงไหนนี่
ในใน
ก็ยังบอกอะครับว่าบักคนที่ให้มายังขี่มอเตอร์ไซค์ห้างอยู่เลย
เอาครับขอบคุณครับอาจารย์ครับอ่าขอบคุณครับ
อ่า อ่ะโชคดีครับ
โอ้โหเครื่อง
มากนะครับที่เข้ามารับชมนะ
ร้อนบ่
ดู
ครับท่านผู้ชม
ตรงนู้นแหละ
อืม
นะ
สำหรับงวดนี้นะครับเนาะ
รอลุ้นงวดวันที่สิบหก
เลขหลุดนะครับเนาะ
กันต่อนะครับ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อย
เข้าตัวตัดเราก็ไม่พูดถึงนะครับ
หกสิบเจ็ด นะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งนะครับ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้จ่ายงวดนี้ก่อนเด้อ
ซื้ออะไรก็ได้ ขอไม่ใช่เลขอาจารย์น็อต <laughs>
สิบหกเมษายนนะครับ คืออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งนะครับเนาะ
โอ้ยเซ็งเลย
หนึ่งหกนะครับหนึ่งสองสองหกหนึ่งสี่
มันอาจจะตลบหลังเราอีกทีนะครับ เนี่ย